รายได้ของเฮาก็สิอยู่ประมาณ 50,000 60,000 แล้วแต่เดือน แต่เฮาจะมีรายได้เข้าซุมื้อแล้วก็เข้าตลอด ในโซนอีสานเฮาความต้องการมันก็ยังสูงอยู่ในการบริโภคกุ้งฝอย แล้วบัดทีนี้มันบ่ค่อยมีคนเลี้ยงแหมจ้ะ พี่ก็เลยได้มีความคิดว่า เอ้า เฮาลองมาเลี้ยงโซนอีสานเฮาลองเบิ่งก่อนนะว่าความต้องการนี่มันสิมีมากขึ้นบ่ ปรากฏว่าคนนิยมแหมจ้ะ คนนิยมหลาย แล้วบัดนี้พี่ก็เลยเริ่มต้นว่า เอาลองจากเล็กๆ แล้วขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จั่งซี้แหมจ้ะ ตอนนี้เฮาก็ยังมองอยู่ว่าที่เฮาเลี้ยงมาเนาะจ้ะ มันยังขาดตลาดอยู่ ถ้าผู้ใดมีความสนใจก็สามารถเข้ามาเบิ่งหรือเยี่ยมชมที่ฟาร์มเฮาได้เนาะจ้ะ เฮาก็ให้ความรู้ฟรี บ่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้นเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ ชุติกาญจน์ฟาร์มกุ้งฝอยเนาะจ้ะ ชื่อเล่นก็ชื่อพี่ชุเนาะค่ะ เป็นจั่งใดมาจั่งใดจั่งมาเลี้ยงกุ้งฝอยติจ้ะ แต่กี้พี่ก็เลี้ยงหลายอย่างหลายแนวเนาะ ก็สิมีพวกปลาไหล แมงดา ปูนาจั่งซี้แหมจ้ะ แต่บัดทีนี้พี่มองว่าในโซนอีสานเฮาความต้องการมันก็ยังสูงอยู่ในการบริโภคกุ้งฝอย แล้วบัดทีนี้มันบ่ค่อยมีคนเลี้ยงแหมจ้ะ พี่ก็เลยได้มีความคิดว่า เอ้า เฮาลองมาเลี้ยงโซนอีสานเฮาลองเบิ่งก่อนนะว่าความต้องการนี่มันสิมีมากขึ้นบ่ ปรากฏว่าคนนิยมแหมจ้ะ คนนิยมหลาย แล้วบัดนี้พี่ก็เลยเริ่มต้นว่า เอาลองจากเล็กๆ แล้วขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จั่งซี้แหมจ้ะ จ้ะ สำหรับวิธีการเลี้ยงกุ้งฝอยเบื้องต้นเนาะจ้ะ แล้วแต่พื้นที่ว่าเฮาสิมีพื้นที่กว้างหรือน้อยหรือหลายส่ำใด การเตรียมบ่อของเฮาเนาะจ้ะ ในระบบกระชังบก หนึ่ง เฮาก็ต้องเตรียมบ่อให้เรียบร้อย อาจจะเป็นบ่อ 2 คูณ 3 จั่งซี้ก็ได้เนาะจ้ะ หรือสิเป็นท่อวงกลมก็ได้ อันดับแรกเฮาต้องใส่น้ำ ใส่พื้นน้ำ เตรียมระบบน้ำให้ได้ก่อนจ้ะ ก่อนที่ว่าเฮาจะลงกุ้งพ่อแม่พันธุ์เนาะจ้ะ สำหรับน้ำเนาะจ้ะ เป็นน้ำหยังก็ได้ บ่ต้องไปซีเรียสเลย น้ำบาดาลก็ได้ น้ำประปาก็ได้ ส่วนน้ำประปาที่ว่าถ้าเฮาดมเบิ่งแล้วมันมีกลิ่นคลอรีน ตัวนั้นเฮาต้องพักน้ำไว้จักประมาณอาทิตย์หนึ่งก่อนเนาะจ้ะ ถ้าเฮาดมแล้วบ่มีกลิ่นคลอรีนจั่งซี้เนาะจ้ะ เฮาก็เลี้ยงได้ปกติเลย ช่วงแรกๆ ที่เฮาเอากุ้งไปลง หนึ่งละ เฮาต้องเพิ่มออกซิเจนให้เขา ให้เขาได้ปรับสภาพน้ำก่อน อาหารกุ้งเฮาสิใส่อาหารกุ้งเม็ดจม แต่กี้พี่ก็ใส่อยู่สามสี่โตเนาะ แต่ว่าบัดนี้พี่ก็ปรับสูตรใหม่ พี่ก็สิเป็นใส่อาหารกุ้งเม็ดจมโปรตีนสูง โปรตีน 40 อัพขึ้นจ้ะ การเลี้ยงกุ้งฝอยของเฮาถามว่ามีปัญหาบ่ มันก็มีนะจ้ะ เพราะว่าในระบบกระชังบก เฮาจะเว้าถึงในระบบกระชังบกเนาะจ้ะ ระบบน้ำสำคัญ น้ำห้ามมีกลิ่นเด็ดขาดจ้ะ วิธีที่เฮาจะเฮ็ดบ่อให้น้ำมีกลิ่น เฮาต้องเฮ็ดจั่งใด เฮาต้องใส่ถ่านเข้าไปในบ่อเนาะจ้ะ มัดผ้าเขียวแล้วก็เอาเข้าลงในบ่อเลย ถ่านเขาจะช่วยดับกลิ่น สอง ก็สิเป็นการดูดตะกอนใต้ก้นบ่อเนาะจ้ะ แล้วก็ใช้วิธีระบบน้ำวนควบคู่ไปนำจ้ะ ก็จะเฮ็ดให้น้ำสะอาดขึ้น การตลาดของเฮาเนาะจ้ะ ที่เฮาขายเป็นหลักเลยก็คือจะเป็นออนไลน์ ทางเพจเฟซบุ๊ก ติ๊กต็อกเนาะจ้ะ ลูกค้าทั้งเบิดจะเป็นออนไลน์ทั้งเบิดเลย สำหรับพ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ ท่านใดเนาะจ้ะ ที่ว่าอยากจะเลี้ยงหรืออยากศึกษา เพราะว่าตอนนี้เฮาก็ยังมองอยู่ว่าที่เฮาเลี้ยงมาเนาะจ้ะ มันยังขาดตลาดอยู่ ถ้าผู้ใดมีความสนใจก็สามารถเข้ามาเบิ่งหรือเยี่ยมชมที่ฟาร์มเฮาได้เนาะจ้ะ เฮาก็ให้ความรู้ฟรี บ่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้นเนาะจ้ะ การเลี้ยงกุ้งฝอยของเฮาเนาะจ้ะ รายได้ของเฮาก็สิอยู่ประมาณ 50,000 60,000 แล้วแต่เดือนจ้ะ แต่เฮาจะมีรายได้เข้าซุมื้อแล้วก็เข้าตลอดจ้ะ สำหรับช่องทางการติดต่อของเฮาเนาะจ้ะ ก็สิมีเฟซบุ๊กชุติกาญจน์ฟาร์มกุ้งฝอยเนาะจ้ะ แล้วก็สิมีเพจฟาร์มกุ้งฝอยจ้ะ แล้วก็สิมีในช่องทางติ๊กต็อกเนาะจ้ะ เบอร์โทร 0981844062 คุณชุค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ